สดแกงดูนี่
อื้อหือ
ไม่อร่อยเหรอ
สุดยอดเลย
อร่อยปะ โอ้ยมันยาวขนาดนี้
อะไรครับ
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียง อ่า สวัสดีครับพี่เพื่อนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kon Dern Tang นะครับวันนี้ผมก็ยังอยู่ในป่าอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้ผมก็มากันหลายคนเลยนะครับผมคนแรกเลยนะครับน้องเต้จากช่องคนป่าครับผม แล้วก็น้องเด่นจากช่องคนแบกเป้นะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแล้วก็นี่คนคุ้นเคยเลยครับน้องสอนจากช่อง
สวัสดีครับ
จากช่องไหนเอ่ย
จากจากช่อง Gx Too นะครับผม
ครับผมแล้วก็นู่นข้างหลังเลยครับน้องโลมหรือน้องซ่าลายเลือนลางนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับเราทั้งอ่าสี่ห้าคนเนี่ยจะไปสร้างที่พักกัน ในแบบสไตล์ของตัวเองนะครับ แล้วก็เราอาจจะจับคู่กันน้องเต้จะจับคู่ใครได้คิดไปยัง
ยังไม่คิดครับอยู่ในหัวสมองครับ
อ๋อโอเค
เป็นความลับครับ
แล้วน้องน้องน้องเด่นนี่เขามาเป็นผู้ช่วยวันนี้
มาเป็นผู้ช่วยครับผม
นะครับผมแล้วน้องสอนเนี่ยจะคู่ใครได้คิดไว้ยัง
อ่าพี่เต้คู่กับผมไหมครับผม
ก็ก็ได้ครับก็ได้
ได้ครับผมเดี๋ยวผมคู่
โอเค
ได้
กับพี่เต้ครับ
ผมเนี่ยนะครับน่าจะอยู่กับอ่าน้องโลมแล้วก็ อ่าน้องเด่นนะครับผม
ครับ
โอเคครับไปรับชมกันเลยครับ ก่อนที่ผมทั้งห้าคนจะเปิดกล้องนะครับผม ก็ได้เดินขึ้นมาจากยอดเอ้ยไม่ใช่ตีนเขานู่นข้างล่างเลยนะครับ ก็ขึ้นมาได้ระยะหนึ่งก็ค่อนข้างค่อนข้างที่จะไกลนะครับแล้วก็ต้องลุยน้ำค้างกันมานะครับเพราะทางเนี่ยมันรกมากเลยนะครับ ผมเนี่ยกะว่าจะ ขึ้นไปสร้างที่พักนู่นบนยอดเขา นะครับผมไม่รู้ว่ามันจะมีแหล่งน้ำหรือเปล่า นะครับการแคมป์ในป่าเนี่ยแหล่งน้ำสำคัญนะครับพี่เพื่อน
โอ้ย
ลกโอ้โหลกจัด ไปได้ฮะ
โอ้ อันนี้ Kon Dern Tang จริงครับ
อืม
คนแบกไม่จริงครับ
ดูแต่ละคน <laughs> เหงื่อออกซกเลย
ได้ ทางไปนั่นให้มันนะ
ตอนนี้เราก็จะทะลุ จุดที่รกแล้วนะครับผม เอาวันนี้ใครมาแล้วแม่เมียมาให้มามั่ง
ก็
ไม่มีนะครับ
มีแม่เด่นมีใครมีเมียมาให้มามั่ง
รู้สึกว่าจะมีอยู่นะ
ใครนะ
<laughs> ไม่มีครับผู้เล่นครับ
ยังยังโสดกันหมดใช่ไหม
เอ้ย ใช่เหรอยังโสดคนหลังโสดไปแล้วนะ
โสดครับมีเด่นคนเดียวนะครับที่มีลูกมีเมียนะครับ
น้องเต้ อ๋อ แน่ใจนะพูดคำนี้โสดอะ อ๋อทะลุออกมาได้ทีนะพี่เพื่อน เดี๋ยวต่อไปเนี่ย นะครับ เรานะครับจะแยกย้ายกันหาจุดตั้งแคมป์ของ ของแต่ละคนนะครับหรือแต่ละแต่ละคู่นะครับผม ป่าที่นี่ก็จะเป็น ป่าไม้ยืนต้นซะส่วนใหญ่นะครับรู้สึกว่าจะเป็นป่าเต็งนะเนี่ย ไอเห็ดเผาะนี่เห็ดเผาะน่าจะขึ้นนะเนี่ย ว่าไงคนโสดเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากแล้วครับ
<laughs>
นานๆขึ้นเขาที
ตอนนี้นะครับผมทั้งห้าคนก็ได้แบ่งกลุ่มแยกย้ายกันแล้วนะครับผมผมกับน้องเด่นแล้วก็น้องซ่าน้องซ่าอยู่นู่นข้างหลังนู่นไปตัดไม้อยู่นะครับ เพื่อจะแคมป์เราทั้งห้าคนก็ได้แยกย้ายทำที่พักแล้วนะครับผมส่วนผมเนี่ยจะใช้บริเวณแห่งนี้นะครับเป็นที่พักนะครับผมส่วนที่พักจะออกมาเป็นยังไงนั้นก็รอติดตามชมกันนะครับพี่ๆเพื่อนไปกันเลยครับเดี๋ยวผมกับน้องเด่นเนี่ยจะไปช่วยน้องลมตัดไม้ก่อนนะครับผมไปเลยครับ
ไปกันเลยครับผม
เราจะใช้ไม้แห้งสักส่วนหนึ่งนะครับผมส่วนที่ไม่ต้องรับ น้ำหนักมากเราก็จะใช้ไม้แห้งนะครับเพื่อประหยัดไม้นะครับเราเราจะได้ไม่ต้องตัดไม้ที่ มีอยู่นี่เยอะนะครับไม้สดเนี่ยนะครับ
อืม
หนัก ตอนนี้นะครับเราทั้งสามคนก็ได้พายไม้ไผ่นะครับตามจำนวนที่เราสามคนต้องการแล้วนะครับผม ต่อจากนี้ไปเราจะไปประกอบอ่าที่พักของเราเลยนะครับผมไปเลยครับ
ของข้างในเลยของข้างนี้
ใช่วางนั้นก็ได้ โอ้สองหนุ่มนี่แบกหมดเลยนะครับเหลือให้ผมท่อนเดียวเอง อ่า วันนี้เราจะทำที่พักแบบไหน น้องซ่า เราจะทำแบบผูกเปลเนาะ วันนี้นะครับเราจะทำแบบผูกเปลบนที่สูงนะครับผมวัสดุที่เราจะทำที่พักก็พร้อมแล้วนะครับผมวันนี้เราทั้งสามคนก็จะผูกเปลบนที่สูงนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาแนะนำพี่เพื่อนๆด้วยนะครับผมว่าผูกเปลบนที่สูงยังไงให้ปลอดภัยนะครับผมไปรับชมกันเลยครับ ผมทั้งสามคนนะครับ จะใช้เปลือกต้นปอนะครับอันนี้คือเปลือกในนะครับไม่ใช่เปลือกนอกครับเปลือกนอกเนี่ยมันจะ กรอบนะครับผมเปลือกในต้นปอเนี่ยใช้เป็นเชือกเป็นได้ได้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับพี่พี่เพื่อนรู้จักต้นปอไหมครับ ผมเชื่อว่าพี่เพื่อนก็น่าจะคุณคุณหน้าคุณตาอยู่ต้นปอ ถ้าจะอธิบายถึงลักษณะมันก็คือ ดอกเขาจะสีไอ้ดอกไม่ใช่ดอกนะผลเขาจะเม็ดเมล็ดเมล็ดของผลเขาเนี่ยจะสีแดงนะครับผม ต้นไม้ชนิดนี้มันจะเป็นแค่ เปลือกหุ้มเมล็ดนะครับมันจะไม่มีเนื้อนะครับผมแล้วก็ใบเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะกว้างหน่อยนะครับผมถ้าหน้าแล้งแบบนี้นะครับใบเขาจะไม่มีเขาจะมีแต่เมล็ดแล้วก็เปลือกเมล็ดนะครับ ยังไงวะเนี่ย นี่มันไม่กลางร้อนยังไงเลยเนี่ย อ่าโอเค ได้ไหม ที่พักของเราทั้งสามคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่เพื่อนๆนี่เลยครับวันนี้เราแคมป์โดยการผูกเปลแบบนี้เรียงกันสามผืนเลยนะครับผมพี่เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าข้างใต้เปลของเราทั้งสามคนเนี่ยนะครับจะมีไม้สองท่อนรองรับเปลเปลหนึ่งอ่ะสองอันสองอันนะครับคนละสองอัน อันนี้ก็คือ ไม้อันนี้นะครับ จะช่วยในการ ป้องกันการตกเปลนะครับหรือเปลขาด เชือกเปลขาดอะไรก็ตามนะครับผมถ้าเราตกเนี่ยจะมีไม้สองอันเนี่ยรับเราไว้อยู่โดยที่เราจะไม่ตกมาถึงพื้นนะครับนี่คือการผูกเปลในที่ที่สูงนะครับเราต้องทำคาน รองรับหลังเราไว้แบบนี้นะครับถึงจะถูกต้องนะครับผมอันนี้เป็นแค่วิธีการสาธิตกันในการผูกเปลในที่สูงนะครับผมตอนนี้ฝนก็เริ่มมาหนักขึ้นแล้วนะครับผมแล้วก็น้องเด่นกับน้องซ่าเนี่ยกำลังก่อไฟเพื่อจะประกอบอาหารนะครับมาครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาประกอบอาหารกันเลยนะครับพี่ๆเพื่อน ตอนนี้ฝนก็เริ่มหยุดตกลงแล้วนะครับแต่ว่าฟ้าเนี่ยร้องดังมากๆเลยนะครับ ส่วนน้องเด่นกับน้องซ่าเนี่ยก็ไปตักน้ำอยู่ นู่นนะครับไกลมาก เดินลงไปลำบากมากนะครับพี่เพื่อน ซึ่งเราอยู่บนเขาแบบนี้มันก็ธรรมดาแล้วนะครับเราต้องไปหาน้ำไกลเป็นธรรมดาแต่ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อคลิปที่แล้วนะครับถ้าเราจะแคมป์ในที่ที่มันใกล้น้ำเนี่ยอันตรายนะครับผมขอแคมป์ที่ไกลๆน้ำแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าที่พักของผมเนี่ยมันไม่สูงนะครับ
อ่าอยู่ชื่อหรือก็ได้อ่ะที่ตัวมั้ง
อ๋อนี่มันมีไข่อยู่อ่ะเนี่ย
เออต้มต้มไปเลยไข่อ่ะ
ต้มเนาะไข่เราต้มเลยเนาะต้ม
ต้ม ต้มเลยต้มเลยเออต้มเลยที่เริ่มหม้อ
โอเคใส่ไข่ลงมาในหม้อข้าวไปเลยไข่อ่ะ
เออใส่เลย ข้าวเยอะนะ
เพราะฝนมันตกเราต้องรีบแล้วอ่ะ
ลองรีบอ่ะ
อืม รีบไอ้ที่รีบนี่ไม่ใช่ฝนตกนะหิวด้วย
เออ หิวตาโตแล้วเนี่ย <laughs> ผมนี่หิวตาโตเลย
ล้างก่อนไหม
มีแบบนี้ อุ้ย
มาที่ตอนตกนะ
หมอก อืมฝั่งนู่นนะนะพี่
อืม
นู่นที่หนึ่งแล้วก็นู่นที่หนึ่งมันมาแบบโอ้โหมืดแบบหมอกเลยอะ
เออขาวเลยเว้ยน่าจะมาอีกชุดหนึ่งอ่ะ
ขาวเลยอะ ฝั่ง ฝั่งนู่นก็ขาวเลยอะพี่
อืม
แต่แค่ยังมาไม่ถึงตรงโลกโลกนี้หรอก เกือบได้ที่แล้วพี่
ไปที่เราเนาะเอาฝาปะ ฝาไหนอ่ะอ่ะนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกแป๊บนึง
โอเคได้ ไอ้ฟืนดีอ่ะ
อืม ได้ที่แล้วพี่เอาเถอะ
ไปร้อน ข้าวของผมเนี่ยก็สุกแล้วแล้วก็ผมเนี่ยกำลังต้มบะหมี่อยู่นะครับผมนี่ เส้นหมี่ไว้ซดน้ำนะครับแล้วก็ผมมี ปลาแดดเดียวนะครับเนื้อปลากระสูบแดดเดียวเดี๋ยวผมจะเอามาย่างนะครับผมแล้วก็น้ำพริก หนึ่งกระปุกนะครับที่ผมเอามาจากบ้านวันนี้นะครับอาหารทั้งหมดของผมเนี่ยนำมาจากบ้านทั้งหมดเลยนะครับวันนี้เราสามคนก็ไม่มีการหาอาหารในป่านะครับผม นี่ครับบะหมี่ผมก็ต้มในถ้วยแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าหม้อเอามาใบเดียวนะครับ ต้มแบบนี้ก็ได้นะครับดูเหมือนจะสุกแล้วนะครับพี่เพื่อน กระสูบแดดเดียว
อร่อยมากๆเลยนะครับ
อืม เฮ้ยอร่อยนะจริงๆนะปลากระสูบแดดเดียวเนี่ย
อืม อร่อยอร่อยพี่ ผมเคยกินมาละ
ใช่ป่ะ
อืม อร่อยมากเลย
ต้องย่างแบบใจเย็นนะ
ยังแบบละเอียดอะนะกรอบๆโอ้โห
อืม
โดยเฉพาะถ้ามีไอ้เนี้ยนะน้ำจิ้มเนี่ย
อืม จิ้มไปนะอร่อยเลยนะ
อื ม
อิ่มไหม
ไม่เหลือ <laughs>
ไม่เหลือ มันจะพอหรือเปล่า
ว้าว
ไม่น่าพอหรอกเดี๋ยวไม่เป็นไรดึกๆหุงข้าวใหม่
อืม
ไม่หิว ตอนนี้กับข้าวเราก็พร้อมที่จะรับประทานแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะมีไข่สามฟอง ปลาเนื้อปลากระสูบแดดเดียวหนึ่งชิ้นแล้วก็น้ำพริกหนึ่งถ้วยบะหมี่บะหมี่หนึ่งหนึ่งถ้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามารับประทานอาหารกันเลยครับพี่เพื่อน
อืม
ไม่อร่อยเหรอ
สุดยอดเลย
อร่อยปะ โอ้ยมันยาวขนาดนี้
อะไรครับ
เออสอดดีเออขอดูสอดดี อืม อืมนึกป่ะ นึกป่ะนี่ ชิ้นใหญ่ๆเลย
จัดเลย
เป็นที่
ได้รสอูมามิไหมพี่
อืมอูมามิ
โอ้โห อูมามิทอดกรอบ
อืม กรอบมาก ถ้ากรอบกว่านี้อีกนิดนึงคือไหม้แล้ว อืม
ไม่มาฝนไม่มามั้งพี่
อืมไม่มา อืม อืม ไก่เนี่ย เอาเลย
อ่า ชื่นใจ
อืม
ไม่ใช่บรรยากาศนะ
นี่ครับพี่เพื่อน น้ำพริกกับปลาแดดเดียว เข้ากันได้ทีเดียวนะครับพี่เพื่อน เอา เอามามามาเงี้ยด้วยกันดูน้องสอนกับน้อง เอ่อน้องเต้มาหาผมครับกินข้าวยัง
ยังเลยครับพี่
มามากินข้าวด้วยกันมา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 โอ้ย
อือหือ
นามามามา มาหลบที่ให้
มาเมื่อไหร่เนี่ยไม่ให้สุกไม่ให้เสียงเนี่ย
อืม เป็นไงตากฝนเลยเปล่า
ครับ
ฝนตก
เราตากฝนนิดหน่อยครับพี่
โอเคมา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 
นิดหน่อยพี่ทั้งตัว
โอ้ไม่รู้ว่าจะมากินด้วยกันถ้ารู้งี้จะได้เอ่อทำกับข้าวให้เยอะกว่านี้
อืม
อืม อืม อืม
หืม
ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาถุงก่อน
อยู่บ้าน พี่หนุ่มบอกผมเนาะ
สองคนนี้เขารักกันนะครับ ไม่มีจานเหรอ
เหรอ ไม่ชุ่งเหรอ อืม
ถุงนี้ไงเออเอาถุงนี้ก็ได้โอ้โหทำไมมันนานาถากันเอ้ยนี่ไม่ได้ใส่หม้อข้าวมันเลอะ
โอ้
เหรอ
แต่ถุงนั้นได้อยู่น่ะ
อันนี้พริกน้ำพริก
อันนั้นมันอันนั้นมันพริกเม็ดไม่รู้ว่าไหนนี่ยัง
อืม
ข้างในพี่
ลำบาก
นั่นแหละเอาเอาดึงออกให้หมดเลยน่ะ
รู้เลย
เดี๋ยวเอาถุงโอ้ทำไมมัน น่าจะบอกล่วงหน้าสักหน่อยว่าจะมากินด้วยกัน อย่างนี้ต้องขออภัยนะครับพี่ๆเพื่อนทุลักทุเลอีกแล้วครับ คลิปที่คลิปที่แล้วก็ทุลักทุเล คลิปนี้ก็อีกแล้ว
ไม่มีความสะดวกสบายในป่าครับ
ไม่มีครับผมไม่ใช่เราเจอฝนด้วยแหละวันนี้ ฝนตกหนักเลยอะ แล้วก็ลมแรงด้วย
เจอทั้งฝนเจอทั้งป่าเจอทั้ง
อืม
อะไรไม่รู้
อืมจับเลย
ไอเด่นเนี่ยนะพาเบนมาเด่น เพื่อจบทิ้ง
เบบะ
เอ้ยมีมีช้อนป่ะ
ไม่มีไม่มีน้ำหรอตรง
น้ำนี่ข้างหลังในกระบอกไม้ไผ่อ่ะ
อืม
อืม
พอดีเลย
กินได้นะน้ำนะต้มละ
ล้างมือไปเลยอ่ะ
อืม
ตอนนั้นกินนี่ปะล่ะ
ตอนกินในจานพี่เปล่า
อ๋อไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวพี่ใส่กินถุงได้นะ
ให้ผมกินได้พี่หนุ่ม
นี่ไง
เอาจริงๆนะ
นี่ไง
เฮ้ยมีพริก
กินด้วยกับมึงไม่ได้หรอ
เฮ้ย
<laughs> มันน้อยนิดเดียว
เอ้ยเด็กชายเด็กชายเต้กินพริกไม่ได้นะ
เหรอ
อืม
กินไม่ได้เนี่ยไม่มีหรอก
อ๋อ
กินไม่ได้ฮะ พี่มานี่เมียว่าไหมเนี่ย
อ่าไม่มีช้อนกลางเหรอ
ก็นี่ไงช้อนกลางเนี่ย
นี่ช้อนกลาง
อ๋อ
โอ้โห
ในในนี้โสดทุกคนเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ
โกหกหนึ่ง
โกหก
คลิปนี้ลงไปต้องมีคนหัวแตกอ่ะคือรู้ว่า
โกหกหนึ่งเด่น
เผ็ดเผ็ดเผ็ดกว่าพริกก็เคยกินมาแล้วใช่ไหม
โอ้เฮ้ยข้าวนี่มัน ไหม้เหรอไอเกือบไหม้นี่ถึงกับไหม้
ใครหุงอ่ะ เดียนอีกแล้วมั้ง
ไม่รู้ละ
ดีอิสอเดน นี่นี่นี่ปลาเดียวเดียวลองชิมดูอันนี้พี่ไปยิงจากห้วยเลย
อืม
อืม อืมน้องสอนกินอร่อยเลยครับ
อืม
สารหิวมากสารบอก
อร่อยมากครับ
เชี่ย
คลิปนี้ขาดน้องวัด
หิวจนปวดหัว
น้องวัดไม่ว่างอ่ะ
อืม
อืม อืม ให้ไข่กินได้กินเลยไข่อ่ะ
ไข่ไหน
งั้นพี่ไม่กินไข่ มันพี่กินไข่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันไม่พอ
เขาไม่พอใช่ไหม
ก็หั่นครึ่งก็ได้ดู
มากินเลย
หั่นครึ่งหั่นครึ่ง มันหั่นครึ่งได้ไข่อ่ะ
ฮะอุดาขี้มีกระดูกเยอะอยู่
นี่ดับลี
ถ้าเอาไอ้นั่นมาดิ กินได้นะ
อะไรเว้ย
ไอ้ที่ว่าเก็บมาเขาเรียกอะไรนะ
ไอ้ ลุกขึ้นมา
อืม <laughs> เขาเรียกอย่างไอ้อย่าง
นอนอึ้ง
ไอ้ถ้าภาษาเหลียงเรียกไงนะน้องอื้อเหรอ
ยะ
ลุงเหม็น
ภาษาไทยเขาเรียกไงนะผักเนี่ยผักสดหมาสักอย่างอ่ะ
ลุงเหม็น
อืม
ใช่ไหม
หมา
เออต้นหมูต้นหมาฮะ
มั้ง
ไปเก็บมาจากไหนซะ
คือชุดหนึ่งกอไผ่
บังเอิญไปเจอใช่ไหม
มันไปตัดเป็นยังไง
อ๋อ
ยอดไผ่
อืมอืม อืม เคยกินมาบ้างหรอ
ไม่เคยครับพี่
ลองดู ถ้าคนไม่ชอบก็คือ กินอร่อยนะเนี่ย
เด่นกูให้มึงผิดพลาดว่ะ กูได้ไข่แดงน้อย
เบยเกอร์สอนเอ้ยเบยเกอร์เด่น
อ่ะ
เบยเกอร์ ตอนนี้เราทั้งห้าคนก็รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็เราได้ต้มน้ำเอาไว้ใน ถ้วยนะครับซึ่งน้ำร้อนในกระบอกไม้ไผ่เราน้ำต้มในกระบอกไม้ไผ่เราเนี่ยหมดไปแล้วนะครับเราก็ต้องต้มใหม่นะครับผม แล้วก็แต่ละคนก็เหนื่อยนะครับโดยเฉพาะน้องเต้ก็นอนไปแล้วนะครับนี่น้องเต้ กลับบ้านนะกลับมานอนบ้านเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนอนนี้ต้องนอนนี่นะกลับไม่ได้นะ แล้วมีเมียยังเนี่ย
ยัง
ยังนะ
ครับ
โอเคคำตอบนี้อาจจะทำให้น้องเต้ป่วยได้นะ <laughs> เออน้องโลมีมีเมียยังเนี่ย
ยังยัง
ยังยังโอเค น้องเด่นเรามีเมียยัง
โสดเลยครับ
โสดเลยนะแล้วน้องสอนเนี่ยเอาคนเดียวคนนี้ตั้งคนนี้
ยังไม่มีครับผม
ยังไม่มี
ครับ
แล้ว มีมองมองเอาไว้บ้างไหม
ก็ไม่มีเลยครับผม
ไม่มีเลยนะไม่มีเวลามองเลย <laughs> เอาเวลาเข้าวางเดียว
ครับ
โอเคครับพี่พี่เพื่อนไว้เจอกันในมืดๆอีกทีนึงนะครับคลิปนี้ถ้าถึง หนึ่งหมื่นไลค์นะจะมาทำห้างดีๆเลย
ผมนี่ทำปั้นต้นไม้เลยอะพี่
แบบเดี๋ยวต้นไม้สูงๆเลย มันต้นไม้เอ้ยแต่ทำยากอยู่นะ
ใช่เปล่า
เดี๋ยวต้องใช้ระยะเวลาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะขอเวลา
ทำไมพูดเพราะอ่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ในนี้ในนี้ใครยังไม่มีเมียเนี่ย
อ่าใครใครใคร
ยังโอเคแต่คลิปนี้ลงไปต้องมีคนหัวแตก
อ่า เออ <laughs> ก็ให้มันรู้ไปสิครับ
ไอ้ได้มีเมียยังมีเมียปะ
ยัง
มีแล้วดูที่มึงลงรูปบ่อยๆอ่ะ
โสด ไอ้นั่นมันไม่ใช่ไอ้นั้นมันเป็นแค่ของปลอม
ของปลอมพอดี
อ๋อนั่นมันการแสดงใช่ไหม
เออเป็นการแสดงเป็นละครไงรู้จักละครเหรอเพลง
อ๋อ โอเค
เป็นเพลงในละละครอ่ะ
เรา เราเออยูทูบเบอร์ก็นักแสดง
เออนักแสดง
เออ
คนดีๆนี่
นักแสดงชนิดหนึ่งกันนะ
เออนักแสดงเกี่ยวกับอ่าการพูด
แต่ว่ามันจะเล่นจริงมากกว่าแสดง
ใช่ ทำไมเป็นเรื่องจริง
<laughs> ถ้าหัวแตกนะน่าแตกจริงนะ
เออแต่จริงเนี่ยโป ชอโง โอโล
โสดนะ
อืม
สดนะ แต่โกหก
โกหกหนึ่ง
โสดโอเค
โกหกหนึ่ง
ฟ้าเนี่ยยังร้องอยู่เลยนะครับพี่เพื่อนๆไม่รู้ว่าคืนเนี่ย เราทั้งห้าคนเนี่ยจะเจอฝนถล่มใส่หรือเปล่านะครับ
จะรอดหรือจะร่วง
ก็ต้องรอดู นี่ถ้าฝนตกก็ ผมไม่ห่วงแล้วนะครับเพราะมีฟลายชีตอยู่นี่ นะครับกันฝนได้อย่างดีเลยนะครับ ตอนนี้เราสามคนก็ผูกเปลพร้อมที่จะเข้านอนแล้วนะครับพี่เพื่อนๆอากาศในณเวลานี้นะครับก็มีลมพัด แรงบ้างเบาบ้างสลับกันไปมานะครับแล้วก็อากาศเนี่ยเย็นมากๆเลยนะครับฝนเนี่ยก็ยังลงเม็ดอยู่เลยนะครับแล้วก็มีฟ้าเนี่ยแลบออกมาเป็น บางช่วงบางตอน ค่อนข้างที่น่ากลัวนะครับพี่เพื่อนๆสำหรับค่ำคืนนี้ก็ คงจะต้องลาพี่ๆเพื่อนๆกันเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้เช้าพร้อมภาพบรรยากาศในบริเวณแห่งนี้นะครับผม บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ครับ
บ๊ายบายครับ ฝันดีครับ
น้องซ่านี่หลับไปนานแล้วครับอากาศดีครับวันนี้ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียง เอ่อเก้งนะครับ ร้องอยู่ข้างล่างนู่นนะครับผม นู่นเลยนะครับแต่ว่าผมเนี่ย ถ่ายไม่ทันนะครับพี่เพื่อน เปิดกล้องมาไม่ทัน ร้องอยู่สองสามทีหายไปเลยนะครับ แสดงว่าป่าป่าแถวเนี้ยนะครับยังสมบูรณ์อยู่นะครับผม สวัสดีครับพี่เพื่อนๆครับสวัสดีตอนเช้านะครับผมตอนนี้ก็เช้าแล้วเราสามคนก็ได้ตื่นขึ้นมาต้มน้ำร้อนมาชงกาแฟดื่มกันนะครับผม เมื่อคืนเนี่ยอากาศหนาวมากๆเลยนะครับส่วนเช้านี้ก็อากาศก็ยังหนาวอยู่แล้วก็มีหมอกเนี่ยลงเต็มไปหมดเลยนะครับพี่เพื่อน นี่ครับ หมอกหนามากนะครับผม ถ้าไม่ติดต้นไม้เนี่ยผมน่าจะ ถ่ายภาพวิวแบบไกลๆให้พี่พี่เพื่อนได้ชมกันนะครับอันนี้คือ ติดต้นไม้หมดเลยนะครับนี่หมอกหนามากเลยดูดิ ครับพี่เพื่อนๆตอนนี้เราทั้งหมดนะครับเก็บข้าวของเรียบร้อยพร้อมที่จะกลับบ้านแล้วนะครับผมคลิปวิดีโอของเราทั้งห้าคนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นแค่การสาธิต การแคมป์ต่างๆนะครับในรูปแบบของตัวเองแบบไหนให้ปลอดภัยนะครับผมสำหรับผมนะครับ อ่ายังไงก็ฝากน้องเต้จากช่องคนป่า
ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
นะครับผม ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็น้องเด่นจากช่องคนแบกเป้นะครับผม
ครับ ขอบคุณครับฝากเนื้อด้วย
แล้วก็คนนี้เลยนะครับคนคุ้นเคย
ครับขอบคุณครับ
ครับผม จากช่องไหนนะ
ครับ จากช่อง Gx Too ครับผม
ครับผมแล้วก็น้องซ่าเป็นผู้ช่วยผมกับน้องเด่น
จากช่องอะไรครับ
ในคลิปนี้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องอ่าจบเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ
บ๊ายบายคร
บ๊ายบายคัรับ
บ